โอ้ไหนนะมันทำไงนะเงี้ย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 นะเงี้ยเงี้ยมันเงี้ย โอ้โหหมอบเลยครับ เด็กมันหมอบเลย บึ้นบึ้นบึ้น บึ้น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 
I love you ทางนี้ ตัวใหญ่ นั้นซื้อมาก็ไม่ work ที่ไหนมาต้มยำน่ะ อีกยี่ห้อหนึ่งไม่ใช่
ใช่น้ำมนต์ วันนี้วันอะไร วันอะไรนะ
วันเสาร์
วันอะไรนะเป็นวันอะไรนะ
หยิบไม่ได้ใช่ไหมน่ะ
บอกสิวันอะไร วันเสาร์
วันเกิดมัน
วันเกิดใครวันเกิดใคร โอ้วันเกิดน้ำมนต์ แล้วน้ำมนต์จะทำอะไรอ่ะวันเกิดน้ำมนต์จะทำอะไรอ่ะ จะทำกุ้ง
กับปลาหมึกกับหมู
เออปลาหมึกกับหมูจะทำอะไร ปิ้งเหรอ อืม
ปลาหมูกับ
น้ำมนต์ น้ำมนต์ชอบอะไรอ่ะน้ำมนต์ชอบอะไร
ปลาหมึก
ชอบกุ้งกับปลาหมึกไหนดูสิโอ้โห
มีให้แล้วมีทุกอย่างละ
เนี่ยกุ้งกับปลาหมึกเต็มเลย
เดี๋ยวไปเอาให้
เราปลาหมึก น้ำมนต์นี่ใครไหนบอกสินี่คนนี้ใครคนนี้ใคร นี่ใครนะ จำชื่อได้ไหมใคร จำได้ไหม
ใครอ่ะ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใครอันนู้นคนเสื้อลายอ่ะเสื้อลายใครอ่ะ อันนั้นใครอ่ะ อันนู้นเสื้อลายใครอ่ะ ใครนั่งอยู่อ่ะ
แต่เอาเห็ด นะ เห็ดนางรมหัวมันอะไร ถ้าไม่มีใครแล้วก็อยู่ได้ ทะเลาะ
พอนโมมาปุ๊บไปละแล้วพอนโมอยู่สักพักมดมาไม่เอาละเอาไม่หมดเลย
มันว่าไงนะไอเราก็หวงแล้วตอนเย็นนะอีอามัน
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมหาลัยรางไหม
อีอามันก็ไปเดินตลาดนัดเองเราก็กลัวจะ
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่เหนื่อยเนาะ
ถ่ายคลิปไว้ก่อนเนี่ย จะได้ทำ YouTube
เมมแดวมาไหมเมมแดวมาไหม
อยู่บ้านย่าเหมือนกัน <laughs> ย่าเลี้ยง <laughs> ไปเรื่อยมันก็ไปเรื่อยไง
ฮะ
อยู่ไปทุกวันศุกร์ พ่อเขาอยู่นู่นแหละแต่พ่อเขาทำงานกำแพงเพชร
แล้ว
มาทุกวัน พ่อเขามาวันศุกร์เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ทำที่บ้าน ฮะ ไม่ได้ทำที่บ้าน
อย่าเลย
ไม่ทำอะไร ไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็วันศุกร์ตอนเย็นใช่ไหมล่ะ เออหัวหน้าเขาจะมาส่งที่หน้าบ้าน แล้วเช้าวันจันทร์เขาก็จะไปรับเพราะเป็นทางผ่าน ก็ไปเขาไง
เช้าไป
เออ ก็ไปนอนนู่นไงจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงพฤหัสไปนอน
ทีแรกกูยังคืออะไร
ช้างช้างกันกล้วย
ร้องเพลงวันเกิดที่ช้างช้างช้างกันป่วยเลย
กินอะไรเนี่ยน้ำมนต์กินอะไรเนี่ยอร่อยไหม โอ้โห
นั่งอย่างสบาย
อืม
ทำไมอะนั่งไร
แม่ดูนะแม่ดูนะ
พี่ถือทำไม
แม่ดูนะแม่ดูนะ
ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง
ทำไมต้องทำงั้นนะ
เฮ้ยมันมีกบ แล้วขอนไม้เดินได้ไปไหนแล้ว แต่รู้ว่าอ้ามาจะวิ่งเข้าห้องน้ำได้ แต่หนูก็ ลงไปหาข้าว ลงไปทิ้ง
เห็ดจะหดเหรอ
ค่ะ ไม่เผ็ดแต่เอาไปทานค่ะ
เดี๋ยวพี่โมยังหาเนื้ออยู่
เอาพี่โมหาไปร้องไปเรื่อยๆร้องไปก่อนร้องไปก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน
<laughs> เออ
ไปดูงานทำดีๆนะพี่ทำดีๆ อ่ะพร้อมแล้วพี่โมจะพร้อมแล้วเดี๋ยวฟังอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเป่า
เอามาอ้าว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เออ เราใส่วงไม่ได้ซ้อม <laughs> อ่าเป่าเลยเป่าเลย ชา action
อีกรอบ
Day to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
อ่าเป่าโอ้ โอ้ เนี่ยโอ้โหเขารักจริงๆนะเนี่ยไม่ได้แอบไม่ได้แกล้งนะเนี่ย
ไม่ต้องเลี้ยงใครแล้ว เอาโอมาป้าโมอ่ะพี่โมอ่ะ
โอ้โหเห็นไหม ถ้าไม่รักไม่ให้นะแม่ดู เออให้แม่ตัดให้
นี่มันนั่งเลยเหรอน้องมน
ไม่ให้ยายนะน้ำมนต์ ป้ามันกินได้ไหมป้าโอ้กินไม่ได้แล้วล่ะเว้ย
แม่อยากได้ลูกแดงๆอ่ะ ลูกแดงๆแม่อยากกินลูกแดง
มันเป็นช็อกโกแลตลูกมันก็จะแข็งนะต้องเอามีดตัดเอาเดี๋ยวให้แม่หน่อยตัดให้ลูก มันเป็นช็อกโกแลตมันจะแข็งหน่อย
ไอ้ลูกไม่เห็นให้น้ำโมกินสักชิ้นเลย
วันนี้มันเป็นน้ำตาล แต่มันจะแข็งหน่อย
เออพี่โมก็คอเพลงไปเรื่อย
อันนี้ให้ยายให้ยาย
ฟันหักนะ
ให้พี่โมก่อน
เอ้า เอามาวางไว้ข้างล่างไปวางไปแปะไว้ทำไมข้างล่าง
โอ้ยมานั่ง
อันนี้ไหม อันนี้เป็นช็อกโกแลต อ่ะกินได้เลยน้ำมันกินเลยกินเลยตักเลยอันนี้ตักเลยลูก
น้ำอุ่น น้ำร้อน
ๆปัญญา
ฮะ
เยลีสะเยลีต้มให้เลยนะ
รักมาก
เออ
Love me love my dog อ่ะ
ไม่ขมอ่ะยายเนี่ยอังกำ
ใครซื้อให้ ใครซื้อให้ ใครซื้อให้น้องพิว ใครซื้อให้ลูก
เอางี้โอ้คบได้แล้วใช่เงี้ย
แล้วใครซื้อรถให้อ่ะวันเนี้ย ใครซื้อรถให้ต้องให้พิวบอก
โอเค
ตอนแรกมันบอกลุงหนึ่งซื้อ
เว้ยคุยกันได้เว้ยแม่
บอก
ตอนแรกมันบอกแม่มันโทรบอกหน่อยบอกว่าลุงหนึ่งซื้อให้
ไอ้หลานก็บังคับมดกินแทนแท้
ป้ามันซื้อต่างหากบอกลุงมันซื้อ
ไอ้หลานก็ป้อนป้าป้าก็เล่นตัวอยู่เหลือเกิน เอาอะไรให้กินหลานจ๋าเขาไม่กินกันกิน
อืม
ขนาดเราหน่อยเดียวยังไม่ ร้องเพลงช้างกันกล้วยแล้วดีด้วย
เอาเลยร้องกันกล้วยเลยแล้วเด็ดกีตาร์ด้วย
อ่ะ ร้องด้วย ช้างช้างช้างกันกล้วยแม่ร้องดิ ร้องไปดิ
โอกินหรือยังเนี่ยขนมเนี่ยไอ้เค้กเนี่ย
หมักตอนแรกครับแบบเขาไม่อ้วนตอนแรกบอก
ไม่อ้วนต้องคำสองคำเลย
คิวมันกินแต่ไอ้ ไม่หาป้า
เดินวนอยู่เนี่ยนะ
เดินวน ช่างภาพช่างภาพ ไอ้เนี่ยของขวัญวันเกิดน้ำมนต์ เมื่อวาน เมื่อวานน้ำมนต์เกิดใช่ไหมไอ้วันก่อน
ครับ
อันเนี้ยมีของขวัญวันเกิด
เนี่ย
พ่อซื้อให้
ของเล่นเหรอ
ไม่รู้ให้ทายจะรอพี่นโมไหม
รอ
<laughs>
น้องจะแกะ แกะสิ
เราจะแกะไหม
มาให้น้องมนแกะ
เออเอาแกะเลยแกะเลยแล้ว
อ้าวทำไมไม่เอาดิตัดก่อน
เอาเลยเออเดี๋ยวให้ย่าตัดให้ก่อนย่าตัดให้ก่อน
เดี๋ยว
เออ
อ้าว ออก เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวซิ
<laughs>
เดี๋ยวให้ตัดก่อน
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรวะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ยอยากจะดูจริงเลยว่ามันคืออะไรวะ
เอา
อะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้แล้ว
อุ้ย โอ้ยมันอะไรอีกเนี่ยโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กล่องไปรษณีย์เนี่ยใช่ไหม อี โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น มันจะอะไรวะ มันจะอะไรวะ อึ๊บ แกะแล้วแกะแล้วแกะแล้ว เอ๊ะ
มันจะเจอเอา
เอาเอาเอา
มันจะเจอเอา
เอา
โอ้
เอาเอา <laughs> เจอแล้ว
เอาหมดเจ๊หมดเจ๊คิวแกให้แล้ว
เอาแล้วแกะสิแกะต่อสิ อู้อู้อู้
เดี๋ยวโอ้
เนี่ยเนี่ยน้ำมันอู้อะไรเนี่ย อะไรเอ่ยให้ทายให้ทาย ใช่ไหมใช่เป็ดไหมดูสิ
โอ้
โอ้ยอะไรเนี่ย จ้า
บอกเราเลย
ของขวัญวันเกิดโอ้ชอบไหมชอบไหมว้า
ให้หนูคิวหรือให้ลูกหมาเนี่ย
เดี๋ยวขออีคิวเดี๋ยวถึงวันเกิดอีคิวก่อนเดี๋ยวลุงซื้อให้
เดี๋ยวคิวก็ถึง
เออ เดี๋ยวอีคิวก็ถึงแล้วอีก3 เดือน
เอามาอุ้มเจ๊อุ้มเจ๊อุ้มช้าง
อันนี้ของ <laughs> เออ
อุ้มไหวไหมเอาอุ้มถ่ายรูปเอาอุ้มถ่ายรูปเจ๊
โอ้โห ถ่ายรูป เอ้ยอู้ไม่ไหวว่าโอ้
หันหน้ามาทางพ่อเฮ้
อะไรเงี้ยวะ ว้า โอ้โห
โอ้ใส่หัวด้วยวะ
โอ้ยชอบไหมเนี่ยชอบไหม ตัวเท่าน้ำมนต์เลยอ่ะตัวเท่าน้ำมนต์เลยโอ้โห ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบไหม คืนนี้จะนอนกอดอะไร ว้านอนกอดช้างแล้วโอ้ยครับ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องน้ำมนต์
ครับผมเจ๊